อนุชา นี่คือสิ่งที่ไม่คาดคิดที่นานมาแล้ว ดูไว้ นี่คืออะไร ทีเนี้ย นี่คือสิ่งที่บันทึกไว้ได้ สิ่งที่บันทึกไว้ได้ มีหลักฐานเพียงเท่านี้ แค่นี้แหละ อนุชา บ๊ายบาย